สวัสดีครับ รถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับ วันนี้รอบค่ำอัปเดตสต็อกให้ดูครับ รถเข้าใหม่แล้วก็ที่ขายไปแล้ว หลายคันและเข้าใหม่อีกหลายคันนะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูเลย เอาฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฟีโน่คันนี้ดาวน์900ครับ ผ่อน1,068 บาท คันนี้เวฟ110ไอปี 2018 ดาวน์อยู่ที่1,900ผ่อน1,200ปาวาน28,900 คันนี้ขายสดนะครับ จัดไม่ได้ ตัวนี้หลุดเลทไปปีหนึ่ง คันนี้ปี 22 ครับ ฟรีดาวน์ ตัวนี้ยังผ่อน2,000 2,200ครับ เป็นตัวปี 22 สตาร์ทมือสไตล์แต่งภายนอกครับ ล้อแต่งเครื่องเดิมนะ เครื่องแห้งเครื่องเดิมเลย เดิมๆ คันนี้ปี 2017 ครับ คันนี้ยังดาวน์สูงอยู่นะ แต่ผ่อนถูก คันนี้ดาวน์อยู่ที่ 4,200 ผ่อนแค่ 1,040 บาท คลิกคลิก 125 ซีซีครับ ปี 2020 คันนี้สวยๆ เดิมนิ่มเงียบ ฟรีดาวน์เลยครับ ผ่อน 1,900 กว่าบาทนะ คันนี้ปี 2018 ครับสกูปปี้นิวฟรีดาวน์เหมือนกัน ผ่อน 1,500 กว่าบาท เดี๋ยวจะรีวิวแยกนะครับ พวกนี้มาใหม่นะครับสกูปปี้นี่ก็มาใหม่ คันนี้จดทะเบียนปี 2022 ครับ ฟรีดาวน์ผ่อน 1,900 กว่าบาท มาดูโซนนี้ครับ เวฟ110ไอ28,900 บาท อันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 1,900 ตัวล้อแม็กปี 20 ครับ ตัวท็อปสตาร์ทมือ อันนี้ 28,900 บาทขายสดนะ คันนี้ปี 22 เป็นล้อซี่สตาร์ทมือฟรีดาวน์ครับ ผ่อนอยู่ที่ 1,900 กว่าบาทครับ เวฟ110ไอบังลมใหญ่ ท่อตรง ตัวนี้หลุดเลทไป ขาย 27,500 บาทครับ เวฟร้อยเวฟร้อย15,900 บาทครับ คันนี้ 25,900 บาท 259 ตัวนี้สไตล์แต่งอันนี้เดิมนะครับ เป็นดรัมเบรก 25,900 บาท ซุปเปอร์คัพ 28,900 บาท รวมโอนครับ สไตล์แต่งลูก 53 แคมแต่งครับ คันนี้ท่อหมก คันนี้มาใหม่ครับ ปี 2019 ฟรีดาวน์ท่อหมก เดี๋ยวจะลงล้อ เดี๋ยวตัวนี้ตรวจเช็คเสร็จแต่งเสร็จเดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวรีวิวแยกอีกที เวฟร้อยท่อตรงแล้วก็ยูบ็อกครับ ตอนนี้มีทั้งหมด 5 คันนะครับ ราคาอยู่ที่ 15,900 ถึง 16,900 เป็นยูบ็อกนะครับ ฮอนด้าคลิก 15,900 บาทครับ คลิก 125 ซีซี อยู่ที่ 25,900 บาท MSX 279 Zoomer 279 สกูปปี้เขียว 18,900 บาท รวมโอนครับ ฟีโน่ 14,900 อันนี้ฟีโอเล่ 179 รวมโอนครับ คันนี้ดาวน์ 900 บาท ผ่อนพันนิดๆ ไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะครับ 125 ดาวน์ 900 งวด 1,090 บาท คันนี้ขายสดครับ 35,900 บาท ลูก 53 เรือน CB ท่อหมก ดูดสดนะครับคันนี้ รถทำเวลาหน่อยตัวนี้ คันนี้ 35,900 ครับ เป็นปี 2019 ล้อแม็ก คันนี้ดาวน์ได้นะ ดาวน์อยู่ที่ 5,900 แต่ผ่อนถูก 1,200 กว่าบาท อันนี้มาใหม่ครับ สกูปปี้ เดี๋ยวรอตรวจเช็ค คันนี้น่าจะดาวน์ 900 บาท ผ่อนประมาณพันนิดๆ สามล้อ 10,900 คันนี้อยู่ที่ 26,900 บาทครับ โนวา 13,000 ฟีโน่ 12,900 มี 2 คัน สีฟ้าขาว สตาเลียน 125 239 รวมโอนครับ จักรยานไฟฟ้า 79 มี 2 คัน สามล้อนี้ 10,900 ครับ อันนี้มาแล้วยังไม่ได้รีวิวนะครับ M Slash โอเคครับ รีวิวให้ดูคร่าวๆ สดผ่อนได้ครับ สนใจไงโทรติดต่อมาได้ครับ 0846005813 แวะมาดูรถทดลองขับก่อนได้ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ มีรถให้เลือกหลายคัน รถเข้าใหม่เข้าออกเรื่อยๆครับ กดติดตามไว้ครับ แอดไลน์เบอร์ 0846005813 ครับ แวะมาดูก่อนได้ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ที่ดู